สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เพื่อความแม่นยำมากกว่านี้นะครับทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ The Magician The Magician หมายความว่าตัวเขาเองกำลังจะมีแนวโน้มของการคิดการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะปรับรูปแบบกับในเรื่องของความรู้สึกกับในเรื่องของ relationship ให้มันเกิดการแบบแก้ไขสถานการณ์หรือการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้มันเป็นเป็นแนวโน้มทิศทางที่เข้ากันได้มากกว่านี้หรือดีกว่านี้กับในเรื่องของความสัมพันธ์บางครั้งเขาอาจจะมีแนวโน้มความรู้สึกกับในเรื่องของความรักที่อาจจะดูเหมือนกับนิ่งไปเงียบไปในอดีตนะครับแต่ในปัจจุบันเหมือนเขากำลังจะมี passion มีความรู้สึกที่ค่อนข้างดูเหมือนกับค่อยๆมีโอกาสแนวโน้มของความรู้สึกที่อยากจะพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นเวลาที่เขาอาจจะคิดหรือตกผลึกหรือเข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มีต่อตัวเรากับตัวเขามากขึ้นก็ได้นะครับบางทีการที่เขาได้นิ่งได้เงียบได้อยู่ในที่ของตัวเองเนี่ยมันอาจจะทำให้เขาคิดอะไรได้มากกว่าการที่เรากับเขาอะนะครับมีปัญหาใจกันเราก็มีความรู้สึกที่มันดูไม่โอเคต่อกันแต่ตอนนี้เหมือนเขากำลังจะมีนโยบายในเรื่องของความคิดนะครับแล้วก็ในเรื่องของการแบบกำลังเปลี่ยนแปลงสถานการณ์กับในเรื่องของมุมมองความรู้สึกให้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงไปอีกรูปแบบหนึ่งเพื่อให้เกิดความรักความสัมพันธ์นั้นเปลี่ยนแปลงไปแนวโน้มทิศทางที่ดีบางคนนะครับอาจจะถูกบล็อกได้นะในสำหรับบางคนในอดีตเนาะหรือใน ปัจจุบันก็ได้แต่ว่าอยากจะบอกว่าในปัจจุบันหรือในอนาคตของคุณเนี่ยกำลังจะมีการกลับคืนมาในเรื่องของการคุยกันอีกครั้งหนึ่งหรือกลับคืนมาในเรื่องของการติดต่อกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่ถูกบล็อกใครที่มีความรู้สึกที่อึดอัดใจในอดีตกำลังจะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงโดยที่เขากำลังจะกลับมาคุยกับเราอีกครั้งหนึ่งเปิดบล็อกก็ได้หรืออาจจะแบบเหมือนติดต่อกลับมาก็ได้นะครับใครที่มีปัญหาในอดีตไปแล้วเนี่ยนะหรือในปัจจุบันที่กำลังเจอเนี่ยให้รู้ไว้ว่าปัจจุบันหรืออนาคตของคุณกำลังจะมีโอกาสของการที่ได้รับการเปิดรับเปิดกว้างกับในเรื่องของมุมมองทัศนคติที่เขามีต่อเรามากขึ้นหรือเขาอาจจะมีความรู้สึกที่ค่อนข้างดูคิดตกได้มากขึ้นก็ได้นะครับผมอยากจะบอกนิดนึงว่าหลายคนอาจจะมีความเป็นเนกาทีฟในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าสมัยก่อนไม่เห็นค่าตอนนี้ทำไมถึงต้องมาเห็นค่าจริงๆอ่ะอยากจะบอกว่า ทุกคนเป็นหมดนะครับ บอกเลยว่าทุกคนเป็นหมดแต่มันอาจจะมีบริบทของความรักที่มันต่างกันไปนะ บางคนอาจจะเป็นความรู้สึกที่อาจจะเป็นคนเบื่อง่าย คือคำว่าเบื่อไม่ได้แปลว่าเขารักง่าย รักง่ายหน่ายเร็ว แต่เป็นคนที่เบื่อง่าย คำว่าเบื่อง่ายแปลว่าเขาชอบอะไรที่ตื่นเต้นหวือหวาเร้าใจนะครับ เป็นอะไรที่ดูเหมือนกับอชอบมี passion อยู่เสมอๆ บางคนชอบความมั่นคง บางคนชอบความแบบสงบเงียบสันโดษก็ได้นะครับ เป็น introvert เห็นไหม รูปแบบความรักมันไม่เหมือนกัน คุณจะเอาความรักหรือความรู้สึกของเราไปตัดสิน ทุกคนว่าจะต้องเป็นเหมือนเรา มันไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ว่ารักกันแล้วทุกคนจะต้องหวานแหวว จะต้องแบบเอาใจใส่ดูแล take care เราคิดผิดกันไปทั้งหมดแหละ มันไม่จริง มันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับ คนเราอ่ะมันมีอ่ารูปแบบ บางคนอ่ะอาจจะดีในช่วงต้น แต่มันก็แผ่วลงช่วงกลาง แล้วก็จืดจางในช่วงปลาย มันก็ไม่ผิดเลย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่สุดท้ายก็ดับไป แต่คุณจะทำยังไงให้วงจรของไอ้คำว่าตั้งอยู่นั้นน่ะ อยู่นานที่สุดนะครับ ถูกไหม เริ่มต้นน่ะมันหวือหวาจริง สุดท้ายมันแผ่วจริง แต่ไอ้ระหว่างกลางน่ะทำยังไงให้มัน successful ที่สุดกับในเรื่องของความสัมพันธ์ อันเนี้ยต่างหากล่ะ คุณต้องเข้าใจกฎของธรรมชาติ ไม่ใช่ว่าไปยึดติดว่าทุกอย่างจะต้องดีตั้งแต่แรกจนจบมันไม่มีอะไรเหมือนเดิมครับ อืม อยากจะบอกไว้ว่ามันไม่มีอะไรเหมือนเดิม ดังนั้นอย่าไปคาดหวังว่าทุกอย่างจะดีหมด ให้เรานะครับพยายามอยู่ในปัจจุบัน มีหลายคนมากๆที่มาถามผมว่าเขาจะเป็นคู่ผม เขาจะเป็นคู่หนูไปตลอดชีวิตไหมคะ คือผมถาม คือผมได้ยินคำนี้แล้วอึ้งมากเลยว่า คือถ้าเป็นแต่ก่อนนะอาจจะเชื่อหรืออาจจะมี แต่สมัยเนี้ยคิดว่าอาจจะยากมากเลยนะครับ มีไหมมี แต่อาจจะยากมากเลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ารูปแบบความรักความสัมพันธ์เนี่ยในยุคสมัยเนี้ยมันเปลี่ยนกับยุคสมัยก่อนแล้ว สมัยก่อนมันไม่มีโลกโซเชียล สมัยก่อนมันไม่มีการเปิดรับเปิดกว้าง ผู้หญิงไม่ได้มีบทบาทในสังคม ผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงชอบมาถามว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะหนูจะเป็นคู่กับเขาไปตลอดชีวิตไหมคะ ผมตอบเลยว่าไม่ เพราะอะไรรู้ไหมครับ คุณคาดหวังตั้งแต่วันนี้มันผิดตั้งแต่เริ่มต้นกับการคาดหวังเลย เหมือนเราปิดติดกระดุมผิด คือเราคือผมเห็นแล้วไงว่าคุณติดกระดุมผิดตั้งแต่เม็ดแรกแล้ว mindset ของคุณผิดตั้งแต่เม็ดแรกแล้ว คุณคาดหวังอนาคตเกินไป จริงอยู่ว่าเราคาดหวังอนาคตได้ แต่ไม่ใช่คาดหวังว่าเขาจะต้องอยู่กับเราตลอดชีวิต คือถ้าเกิดคุณถามแล้วเพื่อความมั่นใจเฉยๆโอเคได้ แต่ถ้าคาดหวังด้วยอันเนี้ยบอกเลยว่ายาก เพราะอะไรครับ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยยิ่งคาดหวังยิ่งผิดหวัง เพราะว่าอะไร เพราะเราจะพยายามให้ตัวเองตอบโจทย์ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ พูดง่ายๆมันคือความโหยหานะครับ ดังนั้นอยากจะบอกนิดนึงว่าโดยเฉพาะผู้หญิง คุณลองคิดดูนะว่าคุณมีอิสระในโลกใบนี้ในยุคนี้มันดีกว่าสมัยก่อนไม่รู้กี่เท่าผู้หญิงพยายามจะเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองให้ทัดเทียมกับผู้ชายตอนนี้เข้าใจแหละว่ามันอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็มากพอที่จะทำให้ผู้หญิงเลือกตัดสินใจทำอะไรก็ได้มันอยู่ที่ตัวคุณแล้วแต่ตัวคุณเอาตัวเองไปผูกมัดให้เหมือนอดีตอดีตเนี่ยผู้หญิงแต่งงานไปแล้วอะเป็นม่ายอะสมัยก่อนไม่มีใครเอานะครับแต่สมัยเนี้ยคุณน่ะจะม่ายกี่รอบก็ได้สิบรอบก็ไม่มีใครว่าหรอกถ้าเกิดไม่มีใครรู้ขนาดนั้นน่ะนะครับคุณจะม่ายอีกสิบรอบเขาก็เอาคุณเหมือนเดิมถ้าเกิดคุณอยากจะเปิดรับเปิดกว้างแต่สมัยก่อนน่ะม่ายครั้งเดียวก็ไม่มีใครเอาแล้วนะ ดังนั้นคุณยังอยากจะผูกติดเขาไปตลอดชีวิตหรออืมเขาไม่ดีคุณก็ยังจะผูกมัดผูกติดเขาแบบนั้นหรออันนี้มันเป็น mindset ที่ผิดนะครับผมไม่ได้มาแบบว่าเฮ้ยรักแท้ไม่มีจริงผมไม่ได้บอกแบบนั้นนะผมแค่บอกว่าคุณอย่าคาดหวังเกินไปเท่านั้นเองอันนี้มันจะยาวจะพูดให้ฟังประมาณนี้แล้วกันว่าอย่าคาดหวังเกินไปนะครับความรักความสัมพันธ์มันมีโอกาสสำเร็จได้แต่อย่าไปคือมองการไกลได้แต่อย่าแบบไกลจนแบบจินตนาการไปเกินกว่าสิ่งที่มันควรจะเป็นนะครับเพราะว่ายิ่งไกลมันก็ยิ่งเลือนลางนะครับมันมีโอกาสได้แหละแต่มันไม่ได้แบบได้แบบทุกคนแล้วก็ไม่ได้ได้แบบสุด ขนาดนั้นบางทีคนที่เปลี่ยนใจอาจจะเป็นตัวเรานี่แหละนะครับอยากจะบอกว่าทุกอย่างมันมีโอกาสที่จะพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ขอให้เราพยายามอย่ายึดติดอยู่กับปัญหาอย่ายึดติดอยู่กับสิ่งที่มันเป็น สิ่งที่มันจบไปแล้วก็ให้มันจบไปอย่าให้มันยืดเยื้อเรื้อรังคาราคาซังไปนะครับมันมีโอกาสที่เขาจะกลับมาคุยถ้าคุณยังอยากมีเขาอยู่คุณก็คุยไปนะครับเปิดใจแล้วก็คุยไป นะครับแต่อย่าเพิ่งคาดหวังจนเกินไปส่วนใครที่ปิดใจแล้วนะครับรู้สึกว่า ตัดเอ่อต้องการที่จะตัดใจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยไม่อยากจะเอาเขาแล้วในชีวิตนี้อืม ราชินีถือดาบ ราชินีถือดาบมาพร้อมกับสิบดาบบางคนอาจจะบอกว่าไม่ฉันขอตัดและ move on ดีกว่าชาตินี้อย่าเกี่ยวข้องกันอีกเลยในบางคนอาจจะคิดแบบนี้ก็ไม่ผิดครับอันนั้นมันเป็นความคิดของคุณรูปแบบของการตัดสินใจของคุณนะครับมันคือดวงมันคือชีวิตของคุณคุณเลือกได้แต่อยากจะบอกนิดนึงว่า คือคุณตัดคุณก็ตัดจบไปเลยไม่ต้องมาเนกาทีฟไม่ต้องมาแบบเออมามาแบบพูด พูดเก่าๆเรื่องซ้ำๆเดิมๆขึ้นมาแล้วทำให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกขุ่นข้องหมองใจถ้าคุณอยากไปคุณไปแบบเป็นสุขโดยการที่ไปมีคนอื่นแล้วมีความสุขไปเลยนะครับไม่ใช่ว่าแบบอยากจะไปข้างหน้าแต่ยังแบบฮิตคิด หวนแต่อดีตเขาทำไม่ดีแบบนั้นแบบนี้มาอารามพบทแบบเนี้ยมันก็ไม่ดีนะครับเราก็อยากจะบอกว่าถ้าอยากจะตัดทุกอย่างให้มันจบจริง คุณก็ต้องคิดเลยว่าเขาเป็นธาตุอากาศไปเลยแล้วคุณก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ทุกอย่างก็น่าจะดีกว่านี้ถูกไหมแต่ถ้าเกิดใครที่ยังจบไม่ได้นะครับคุณก็ควรที่จะต้องจบความรู้สึกในอดีตก่อนเพื่อจะได้เริ่มต้นใหม่นะกับในเรื่องของความสัมพันธ์ปัจจุบันกับอนาคตมันคือเรื่องที่คุณต้องจบอดีตไปก่อนแล้วเพื่ออนาปัจจุบันและอนาคตของคุณถึงจะไปต่อได้นะครับดังนั้นอยากจะบอกว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยเขาอาจจะพยายามมีการที่อยากจะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงสถานการณ์เพื่ออยากจะมี passion กับตัวคุณมากขึ้นมีไพ่อัศวินถือไม้แล้วก็เด็กถือไม้มาแปลว่า คุณเองกับเขาอะมีโอกาสที่จะมี passion ดึงดูดใจกันของกันและกันมากขึ้นแต่นะครับให้ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนไปเนาะบางครั้งเนี่ย passion มันอาจจะดูเยอะเกินไปมันอาจจะดูมากเกินไปถ้าเราพยายาม balance สมดุลให้ทุกอย่างมันโอเคมันดีนะครับความรักความสัมพันธ์มันจะไปต่อแบบก้าวกระโดดเลยถูกไหมเพราะว่าอะไรเพราะเราเข้าใจเขาเขาเข้าใจเราทุกอย่างมันจบความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะครับบอกเลยว่ามันสำคัญก็จริงนะแต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือความเข้าใจกันถ้าคุณเข้าใจเขาเขาเข้าใจคุณความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันจะไปแบบ อย่างน้อยนะก็ แปดสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าปัญหายิบย่อยมันไม่มีมันไม่ต้องมาขุ่นข้องหมองใจเคืองกันตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจเขาเขาไม่เข้าใจเรานะครับต่อให้เรามีความรักความสัมพันธ์ที่เขารักเราแค่ไหน เราก็อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ยากเหมือนเดิมเนาะดังนั้นอยากจะบอกว่าค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนกันไปการมี passion ที่มากเกินไปก็ไม่ใช่ว่าจะดีเพราะว่ามันจะทำให้ ความรักความสัมพันธ์นั้นร้อนแรงนะครับขึ้นไวจบไวแบบนี้เป็นต้นดังนั้นเนี่ยค่อยๆประคับประคองไปนะครับเด็กถือเหรียญต้องพยายามประคับประคองในการเก็บเล็กผสมน้อยกับในเรื่องของมุมมองทัศนคติซึมซับไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับมันจะยั่งยืนและถาวรมากกว่าแต่ไม่ใช่ว่าไม่มี passion เลยนะมันก็มี passion แหละมันก็ดีแต่ว่าพยายามอย่าไปยึดติดกับ passion จนเกินไปให้เราพยายามยึดติดในเรื่องของความรู้สึกที่มันเป็นคุณงามความดีความรู้สึกที่มันเป็นการเรียนรู้การพัฒนาตัวเราเองกับเขาให้มากขึ้นเด็กถือเหรียญเนี่ยจะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปนะครับอันนี้เป็นไพ่แปดเหรียญแปดเหรียญคือการทำหน้าที่การทำอะไรที่มันเป็นแบบรูปแบบความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบรูปแบบกิจวัตรประจำวันตลอดนะครับเพื่อให้เกิดความชินความชำนาญในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อกันการที่เราซึมซับทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีพอมันจะทำให้เรามีความเข้มแข็งในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นนะครับมีความรักความสัมพันธ์ที่มีความแบบโน้มเอียงไปทางกันและกันที่ดีกว่าเพื่อจะได้รับเปิดรับพลังงานในทิศทางที่ดีและในช่วงของเดือนนี้นะครับพยายามสม่ำเสมอต่อกันและกันให้มากราชินีถือถ้วยมาด้วยแปลว่าเราอาจจะต้องพยายามอ่อนหวานอ่อนโยนกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อกันอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เราอาจจะคิดเยอะวิตกกังวลนะครับกับในเรื่องของปัญหาสิ่งต่างๆเนี่ย เจ็ดถ้วยมาบางทีอ่ะมันก็อาจจะเป็นทั้งความจริงและไม่จริงเนาะบางทีก็บอกความจริงความจริงในลักษณะของการที่เราแบบเห็นแล้วแหละว่าความรักหรือปัญหามันเกิดจากตรงไหนอะไรแบบเนี้ยเราก็แก้ตรงนั้นส่วนอะไรที่มันไม่จริงก็หมายความว่าบางทีมันอาจจะเป็นมโนภาพมันเป็นสิ่งที่เราคิดมาจินตนาการเอาว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นแต่ตามจริงมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นความจริงก็ได้อันเนี้ยเราก็ต้องแยกแยะแล้วก็พยายามดูในสถานการณ์และพยายามดูความเป็นจริงยอมรับความจริงให้มากๆหน่อยนะครับแล้วทุกอย่างน่าจะโอเคขึ้นนะครับดังนั้นอยากจะบอกว่าการเติมเต็มความรู้สึกของกันและกันมันคือความสำคัญในเรื่องของความรักที่ดีที่สุดมันเหมือนเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเราความสม่ำเสมอของกันและกันมันเป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำหลายคนเนี่ยมักมีปัญหาเพราะความไม่สม่ำเสมอนะครับเพราะว่าบางทีก็ มี passion ก็เข้าหาแบบลุกเต็มที่พอหมด passion ปุ๊บก็ถอยห่างออกไปนะครับอีกฝ่ายหนึ่งก็จะงงว่าตกลงตอนเข้าหาก็แบบโหตามตือทุกวันตอนแบบหายบทจะหายก็เงียบไปเลยตกลงแล้วคิดยังไงกันแน่นะครับแบบนี้แหละปัญหาความรักมันเกิดจากแบบนี้แหละเพราะอะไรครับ passion มันเยอะพอหลังจาก passion มันหมดมันไม่เติมเต็มมันไม่หวือหวาแล้วความรักมันก็โรยลาความรักมันก็จืดจางแบบนี้เป็นต้นนะครับก็อยากจะบอกว่าทุกอย่างมันมีเหตุและมีผลอยู่ที่ว่าตัวเราเองอะ พิเคราะห์พิจารณาแล้วก็ใช้เหตุและผลมากแค่ไหนในการตัดสินใจกับในเรื่องของมุมมองทัศนคติกับความสัมพันธ์นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ